หัวข้อที่เราจะมาคุยกันนะพี่แอ๊ะก็คือกล้องทำ vlog นะฮะสำหรับเริ่มต้นนะครับหรือถึงระดับพวกมืออาชีพเลย
ครับ อ่า ใช่ใช่ครับ ครับผม
มีรุ่นไหนบ้าง จะเริ่มตั้งแต่งบประมาณ
หมื่นกว่าบาท
หนึ่งใช่ครับตั้งแต่เอาง่ายๆตั้งแต่หนึ่งหมื่น
หมื่นนิดๆ ใช่ใช่
อ่าสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นเราจะมาเจาะกันว่าไอ้คำว่า
ครับ
vlog เนี่ย
ครับ
มันมาจากอะไรแล้วมันมาที่มีที่มาที่ไปยังไง นอกจากเราจะมาแนะนำกล้องที่เหมาะกับแต่ละท่านในเรื่องของการทำ vlog แล้ว
ครับผม
เรายังมีตัวอย่างวิดีโอนะฮะ
ครับ
ที่เราเอาไปได้ใช้งานจริงกับกล้องที่เราแนะนำด้วยตรงนี้ต้องให้พี่แอะพูดถึงคำว่า
ใช่ใช่ใช่ ครับผม ครับผม
vlog ก่อนอ่าคำว่า vlog เนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงครับ
อ๋อ อ่า V ก็คือวิดีโอเนี่ยครับ
ใช่ครับ
vlog ก็เป็นบล็อกกับวิดีโอเป็นบล็อกของเราที่เล่าเรื่องราวให้เพื่อน ให้เพื่อนได้ฟังได้ยินได้เห็น
ใช่ครับ อือฮึ
ครับ หรือว่าเราเก็บเอาไว้ อ่า ไว้ให้ลูกหลานดู
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อืมเข้าเรื่องเลยตั้งแต่เริ่มแรกก็จะมีกล้องตัวเริ่มตั้งแต่ตัวเล็กๆอ่าคือต้องบอกว่าตั้งแต่เริ่มต้นขึ้นมาบางทีอะไรก็ช่างที่สามารถบันทึกแล้วได้ภาพได้เสียงได้เราสามารถบันทึกเป็นวิดีโอได้หมด
ครับ มานั่ง ครับ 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 ครับผม
นะครับมันจะมีความต่างกันครับระหว่างสมาร์ทโฟนนะครับกล้องที่เป็นกล้อง
ครับ
compact แล้วกล้องที่เป็นกล้องเปลี่ยนเลนส์ได้
ครับ ครับ
อ่าตรงนี้คุณภาพของของไฟล์ภาพที่ออกมาเนี่ย
ก็จะต่างกัน
ให้ต่างกันอยู่แล้ว
ครับ
อ่าพี่แอครับ ตัวนี้ที่เราจะแนะนำก็จะเป็นในเรื่องของกล้องที่อยู่ในกลุ่มของ Action Camera
ครับ
อ่าหรือกล้องที่มีคุณสมบัติพิเศษเหนือจากกล้องอื่นๆ คือกันน้ำกันกระแทก
ใช่ ครับ
กันอุณหภูมิได้ดี
ครับ
นะครับผม ตรงนี้อ่าอย่างที่พี่แอถืออยู่นะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Olympus ที่เป็นรุ่น ที จี แปดเจ็ดศูนย์
ครับผม
อ่าคุณสมบัติของกล้องตัวนี้มีก็คือในเรื่องของจอ
ครับ จอ flip ได้
อ่า ที่ที่เป็น flip ได้นะครับผม
ครับ แล้วก็กันน้ำ
ใช่ครับ
ครับกันอุณหครับ
กันกระแทกอ่า
กันกระแทกแล้วก็
นะ กันอุณหภูมิ
กันอุณหภูมิติดลบสิบ
ฉะนั้นอย่างกล้องพวกที่เป็นพวก Action Camera พวกนี้มันจะตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานลูกค้ากลุ่มนี้
ครับผม ใช่ ครับผม
อ่าแล้วก็ตัวต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของตัวที่เป็น GoPro อ่าตัวนี้ผมไม่ได้แกะนะครับ
GoPro
จริงๆ ตัวนี้เป็นรุ่นรุ่นล่าสุดเลย
ล่าสุดครับ
นะครับเป็นตัว Hero แปด
ครับ
Black นะครับ ต้องบอกว่า GoPro เขาขึ้นชื่อว่าเป็น Action Camera ที่กันสั่นค่อนข้างจะดีมากๆนะครับใช่
ครับผมสุดยอด
คือต้องบอกที่มาที่ไปก่อนว่า GoPro เนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลย
ครับ
สำหรับกลุ่มลูกค้าที่ท่องเที่ยวถ่ายตัวเองถ่าย
ครับ
vlog นี่แหละ
ครับ
GoPro อย่างเงี้ยตัวเล็กๆไปเนี่ย
GoPro ตัวเล็กๆ เล็กพกพาสะดวก
ใช่ครับแต่ใช่เบาแล้วก็แต่ว่าคุณภาพมันเนี่ยดีมากๆนะครับ
เบา ครับ ดีมากๆครับ แล้วก็เก็บมุมได้กว้างเลือกมุมองศาได้
ถูกต้อง อ่า
ครับ
มันเป็นกล้องอะไรที่มันเก็บเรื่องราวในเรื่องของการทำ
ใช่เก็บเรื่องราว
vlog แล้วก็เริ่มต้นที่ถัดมาจากการใช้สมาร์ทโฟนได้ดี
ครับผม
นะครับตัวกล้องสเปคอย่างตัว ที จี แปดเจ็ดศูนย์ตัวนี้ครับ
ครับ
นี่ครับ เดี๋ยวกล้องซูมมาให้ดูใกล้ๆ
ครับ
นะครับ กล้อง แปดเจ็ดศูนย์ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่ง หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเอง
ครับผม
คือสามารถเดินถ่ายวิดีโอทำ vlog ถ่าย macro ถ่ายอะไรได้ทุกอย่าง
ใช่ โฟกัสได้ใกล้ด้วยครับ
นะครับ ถูกต้องครับ โฟกัสได้ใกล้มากๆสำหรับกล้องตัวนี้
ครับ ครับผม
อ่า ตัวนี้ก็คือทำออกมาดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นตัว GoPro ที่เป็น Hero แปด
ครับ
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับตัวนี้จะมีโปรโมชั่นมาเรื่อยๆด้วยตอนนี้ครับ
ครับ
ต้องบอกเลย
ครับ ถ้าอย่างสองตัวนี้มันจะต่างกันเนาะ อันนี้ อันนี้จะได้องศากว้าง แต่อันนี้มันได้ภาพนิ่งที่โฟกัสได้ใกล้
ใช่ครับอ่าลักษณะใช่
ใช่ เป็น macro สุดยอดกว่า
ลักษณะของการเก็บภาพนิ่ง
ครับ คนละอย่างกัน
ตัวนี้จะทำได้ดีด้วย แล้วก็ภาพเคลื่อนไหวก็ได้
ครับ
ได้ดีมากนะ
ได้ได้
สมมติถ้าเทียบกับตัว
ครับ
GoPro อะไรเงี้ย
ครับผม อ๋อ
เรามีในเรื่องของไอ้ตัววิดีโอนะครับ
ครับผม ครับ
ที่จะมาเปิดนะครับ
มีโอกาสได้ไป
อ่าครับ
แล้วก็ได้ไป test กล้องต่างๆ
อ่าครับ
ที่นำไป test
อ่า เดี๋ยวผมขอหยุดไปตรงนี้ก่อน เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ในโตเกียวแล้ว เดินเล่น ตึก ตึก ฝากด้วย นี่ก็เลยนะคะ
อ่า ไม่ใช่ครับ
โซนี่เหรอคะ อ๋อ อันนี้กำลังหาเน็ต ดูชัมคำบอร์ด
อ่า ก็เมื่อกี้ก็เราได้ดูในเรื่องของตัววิดีโอที่ถ่ายจากกล้อง GoPro นะครับเปี้ย
ครับ ถ้าถ้าไม่ติดโควิดเนาะก็คงได้ไปหนาวกันแล้ว
อย่างของเราพกตัว A เอ เจ็ด ไปตัวใหญ่นะครับ
ใช่
ถ่ายวิดีโอถ่ายได้แต่ว่ามันจะเราจะไปเดินลุยมาแล้วเล่นสกีไม่ได้ครับ
ครับ ใช่ ใช่ใช่ครับสะดวกมากๆครับ
นะฮะ
เพียงแค่ใส่กระเป๋าข้างๆกระเป๋าหรือกระเป๋ากางเกงก็ได้ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็บันทึก
อืม
บันทึกได้ทุกอิริยาบถได้ทุกเวลา อยากบันทึกเมื่อไหร่ดึงออกมาถ่าย
กล้องพวก Action Camera เนี่ยสามารถทิ้งมันลงในกระเป๋าเดินทางไว้ได้เลยอ่า
ใช่ ครับผม
สามารถทำให้เราเอาไปเก็บบรรยากาศที่นอกเหนือจากกล้องตัวใหญ่ได้
ผมว่า GoPro เป็นทางเลือกอย่างหนึ่งที่ให้ภาพคือไปมาเสริมได้วิดีโอมาเสริมมุมกว้าง หรือว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ Time Warp หลายๆกล้องหลายๆตัวหลายมุมมองหลายเลนส์มันจะทำให้ vlog ของเราเนี่ยครับโอ้เท่ครับ
สำหรับกล้องที่ราคาในเรื่องสเปคที่เป็นหมื่นหนึ่งครับพี่แอ๊ะ
ครับ
ต่อไปเราจะไปเข้าในเรื่องของกล้องตัวที่ rate สองหมื่นครับพี่แอ๊ะตัวนี้จะเป็น
เลนสองหมื่น
อี พี แอล เก้า
ครับ อี พีแอล
อ่า
เก้า
ตรงนี้ อ่า ตรงนี้เขา เขาออกมาถามว่าทำ vlog ได้ไหม ทำ ทำ vlog ได้นะครับ
ครับ
มีจอ smart selfie ได้ แต่ว่าอาจจะติดในเรื่องของเสียงนิดนึง
ครับ ครับ
อ่า เพราะว่าตัวนี้จะไม่ได้มีช่องต่อไมค์
ครับผม
อ่าแต่ถ้าเกิดเรา เราเอาไปทำแบบรวมๆเนี่ย
ครับ
การทำงานอย่างตัววิดีโอเขาได้ถึง สี่ เค นะ
ครับ
อ่า Full ไอ้ Full High Def ได้นะครับ
ใช่
แล้ว แล้วก็เนี่ยจอสามารถ flip ลงด้านล่าง
ครับผม
บางทีสาวๆก็ชอบนะ เวลาเรามองด้านล่างเนี่ยตาจะไม่ลอยขึ้นใช่ครับ
ตาไม่ลอยใช่
แล้วบวกกับตัว Olympus เนี่ย Body หน้าตาของเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่า Olympus ตัวที่เป็น อี พี แอล เก้า ตัวเนี้ย
ครับ
หลายๆท่านก็ใช้ทำวิดีโออยู่ ตัว อี พี แอล เก้า เนี่ยมันมีระบบการสั่นในตัว
ครับ
ทั้ง สาม แกนทั้งภาพนิ่งและวิดีโอฮะ
ครับ ครับผม
ไอคนที่เดินถือ vlog เนี่ยก็สามารถเดินถือใช้งานได้ทั่วๆเลย
ครับ
นะจะเป็นตัวอีก
สีก็สวย
ใช่ครับ แล้วก็ตอนนี้อย่าง BIG Camera เขามีโปรโมชั่นอยู่นะพี่แอนนะ
ครับ
ตัว อี พี แอล เก้า เนี่ยราคาลดเหลือ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ครับผม
อืมแล้วก็แถมในตัวเลนส์ที่เป็น สี่สิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด ด้วย
ครับ
ใช่ครับ ก็คือถือว่ามันเป็นมันเป็นกล้องที่เอามาทำทำถ่ายวิดีโอได้
ครับ
นะครับ เพราะว่าเสียงที่อยู่ที่เป็นเขาเรียกไมค์ในตัวกล้องเนี่ยของมันก็ทำได้ดีตรงนี้อ่าแล้วไฟล์โอลิมปัสไม่ต้องห่วงครับ
ครับ อืม ครับ
อืมดีมากๆใช่โฟกัสดีด้วยอ่า
โฟกัสก็ดีโฟกัสเร็ว ครับ
อี พี แอล เก้า แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับไม่พูดถึงไม่ได้พี่ฮะ
ครับ ใช่ ๆ
จี เจ็ดเอ็กซ์
เจ็ด เอ็กซ์
Mark ทรี ได้พี่ฮะ
ครับ
อธิบายดีกว่าสำหรับตัวนี้นะครับผม
ผมว่ามันเล็กพกพาสะดวก แล้วก็มีช่องเสียบไมค์ครับ
อ่า มันมีช่องต่อไมค์นะครับแต่ว่ามันจะไม่มี
ครับ
hot shoe
ใช่ครับ
สำหรับใส่ใส่ไมค์นะครับ
ครับ
เราก็เนี่ยครับหาซื้อนะครับของ Manfrotto ที่เป็นเพจด้านล่าง
ครับ
อ่าแล้วก็ใช่
เพจเสริม ครับ
ใส่ในเรื่องของตัวเหมือนกับขาตั้งอันเล็ก
ขาตั้งอันเล็ก Pixie อันเล็กครับ
อ่าพิกซี่อันเล็กครับ
ใช่
อืม
สำหรับคุณผู้หญิงที่ อ่า ไม่ต้องการกล้องที่มีน้ำหนัก คนที่เอาไปทำ
ครับผม
vlog เนี่ยครับ ต้องใช้ทั้งวัน ถือทั้งวัน แต่อันนี้มันเบา
ใช่
แล้วก็โฟกัสเร็ว
อ่า คือต้องบอกว่าที่มันพัฒนามาจากรุ่นก่อนหน้านี้ที่เป็นตัว Mark ทู เนี่ย
ครับ
ในเรื่องของช่องต่อไมค์ครับพี่
ครับ
อ่าหลายๆคนบอกว่ามันมันไม่มันไม่มีช่องต่อไมค์อะครับ
ไม่มีช่องต่อ
งานวิดีโอก็อยากได้อะไรที่ทั้งภาพแล้วก็เสียงที่ไปด้วยกันที่ดี
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็จอที่เซลฟี่ขึ้นมานะครับ
ครับ
หลายๆท่านรู้อยู่แล้วว่าเรื่องของโทน skin ของ Canon เนี่ย
ก็
skin ผิวค่อนข้างจะ
ใช่ใช่ครับ
ดีอยู่แล้วนะครับผมพวกเนี้ยดังนั้นพวกสาวๆที่ใช้ทำพวก
ครับผม
vlog พวกแต่งหน้าพวกอะไรเงี้ยใช้เยอะมากๆครับเนี่ยคือลองเทียบเทียบกับหลายๆรุ่นที่เรามีในร้านแล้ว
ครับ ครับ
skin ตัวนี้จะ
โอ้อันนี้
ดีกว่า
ใช้ได้เลยครับ
ใช่ครับผม
ครับ
แล้วก็อย่างมีคนที่ถามเข้ามาเรื่องของโฟกัสด้วยพี่
ครับ
เขาบอกว่าโฟกัสเนี่ยมันมันยังอ่าช้าไหมนะครับ ตอนนี้นะครับตัว
โอ้
จี เจ็ด X Mark สาม เนี่ย
ครับ
มันมีเฟิร์มแวร์ตัวใหม่ที่เพิ่งอัปเดตมาล่าสุดเลยนะครับทำให้เรื่องของการหาโฟกัส
อืม
การจับโฟกัสเนี่ยดีมากขึ้น
ครับ
แล้วก็ Canon ตอนนี้พี่ฮะ
ครับ
ที่เขามีซอฟต์แวร์ที่สามารถ
อ๋อ ใช่
ทำ Live ผ่าน
ครับ
YouTube ได้โดยตรงนะครับ
โดยไม่ต้องผ่าน Video Capture
ถูกต้องครับถ้าจะถ้าสำหรับตัว
ครับ
จี ที เอ็กซ์ ที่เราคุยกันไปเมื่อวานนะครับสามารถทำ
ครับ
Live ผ่านเลย
ครับ
ผ่านโปรแกรม แล้วก็แม้กระทั่งการต่อสาย ยู เอส บีอ่าที่ผ่านตัว
ครับ
อี โอ เอส อ่าตัวที่เป็นเว็บแคม
ครับ
อ่า Unity ที่สำหรับเอาไปทำ live stream ได้โดยตรง
ครับ
ตัวนี้ก็สามารถทำได้
พอดีเลยครับ พูดถึงเรื่อง เรื่องไมค์นะครับอ่า
ครับ
สิ่งที่เรา เราต้องใช้เวลาทำ vlog ก็
อ่า
ผมขอแนะนำมันจะมี สอง อย่าง สอง ประเภท ก็คือเป็นคอนเดนเซอร์ที่เป็น
ครับ
shotgun
ครับ
กับคอนเดนเซอร์ที่เป็น
ลาวิเลียอ่าครับ
wireless ใช่ wireless ที่ต่อ lavalier
ใช่ครับ
ครับ
อืม
ครับ อ่า shotgun ก็จะสะดวกเวลาพูดใกล้ๆ รับเสียงข้างหน้าโดยตรงครับ แต่ถ้าเป็น lavalier ก็ เสียงเราพูดใกล้ๆครับ จะเสียงข้างข้างๆคือเสียง ambient เนี่ยก็จะไม่ค่อยได้ยิน แต่ถ้าเป็นเสียงไมค์
อ่า
shotgun นะครับ เสียงแหล่งเสียงที่เกิดจากด้านหลังของเราเนี่ยครับก็จะได้ยินด้วย จะต่างกันอยู่ที่ใช้ แต่ผมแนะนำว่าเราน่าจะมีทั้งสอง สองไมค์เลย
<laughs> ใช่พี่เอ๊กำลังจะบอกว่าคือการใช้งานของไมค์แต่ละประเภทเนี่ยถ้าเกิดเราไปใช้งานเป็นประเภทนี่งานพังเลยนะพี่
ครับ ครับ ใช่ ถ้าใช้งานผิดนี่พังเหมือนกันครับ
อ่า ใช่ฉะนั้นคือระบบไมค์เนี่ยจำเป็นมากๆนะฮะก็อย่างที่บอกอ่ะก็คือก็ลองมาทดสอบมาให้ให้ทาง
ครับ
BIG Camera Specialist ของเราเนี่ย
ครับ
แนะนำได้
แนะนำได้ครับ
อ่าเพราะว่า
แล้วก็ไมค์ shotgun ใช้งานแบบไหนใช้งานยังไงเวลาไหนครับ
ครับ อืม
เป็น wireless ลาวิติดที่ติดลาวิเลียเนี่ยใช้งานแบบไหน เหมาะกับงานประเภทไหน
อ่าแต่ถ้าบางทีไม่สะดวกมาที่ห้างอ่านั่งฟังที่หน้าจอมือถือของเรา
ครับ ใช่ใช่นั่งฟังก่อน ครับ
นั่งฟังที่บ้านนั่งฟังที่ทำงาน
ครับ ครับ
ก่อนก็ได้เป็นประกอบการตัดสินใจเราเปิดช่องทางให้ลูกค้าเนี่ยสามารถ
อ่า
inbox เข้ามาสอบถามได้เลย
ครับ
นะครับหรือว่าถ้า inbox ไม่สะดวกพิมพ์นะครับทิ้งเบอร์โทรไว้แล้วอยากรู้เรื่องอะไรครับพี่ฮะ
ครับ
เราจะติดต่อกลับไปใช่ครับถ้าคิดจะซื้อกล้องซื้ออุปกรณ์เนี่ย
ใช่ติดต่อกลับไปครับ ครับ
มาที่ BIG Camera ครับไม่มีผิดหวัง
เท่านั้นครับ แล้วก็กล้องประกันศูนย์
นะ นะครับโอเคถัดไปก็จะเป็นกล้องที่
ครับ
rate ราคา สามหมื่น ครับพี่ฮะครับ สามหมื่น up
ครับสามหมื่น
ใช่ครับอ่า
ตัวไหนครับ
เอ็กซ์ ที สองร้อย
เอ็กซ์ ที สองร้อย
ถูกต้องครับ
เอ็กซ์ ที สองร้อย ครับ ถ้าเป็นภาพนิ่งก็ความละเอียด ยี่สิบสี่ ล้าน อ่า สมญานามว่าเป็น
ใช่ครับ
Smart Vlogger ครับ
Smart Vlog อ่าตัวนี้
ใช่อ๋อครับ มันก็จะมีชุด สิบหก มิลด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับอ่า
ใช่ครับ มีชุด สิบหก มิลด้วยสำหรับงาน Vlogger ผมว่ามันสะดวก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสาวๆชอบ ฟังก์ชันหน้าเนียน ถ่ายวิดีโอหน้าเนียนได้
ใช่ครับผม
ครับ ผมว่าเหมาะเหมาะกับงาน Vlogger มากครับ แล้วก็สีที่ให้เป็นสีธรรมชาติ
อ่า
ผมว่าผู้หญิงก็จะชอบ
ที่เราเกริ่นกันแต่แรกครับพี่ฮะก็คือหนึ่งนะครับจอที่สามารถหมุนออกมาคลิปออกมาด้านข้างหรือว่าเซลฟี่ตัวเองได้
ครับ ครับ ครับ
สองมีช่องต่อไมค์นะครับผมเพื่อจะให้เรา
ใช่ครับนี่ครับ
ได้เสียงที่ดีขึ้นนะครับผมเวลาเราถ่ายวิดีโอนะครับผมสามในเรื่องของพวกไฟล์ภาพนะครับมีความเนียนนะครับมีความนุ่มนวลนะครับมีความเป็นธรรมชาติอันเนี้ยตัวนี้ถือว่าออกมาตอบโจทย์ในกลุ่มลูกค้าค่อนข้างจะเยอะเลยนะพี่ครับ
ครับผม ครับ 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 ครับผม ครับครับ
อืม
โดยเฉพาะสาว
ใช่ตัว เอ็กซ์ ที สองร้อย นะฮะตัวนี้จะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ๆ ครับ
นะครับแล้วก็ที่เห็นไมค์อยู่ข้างบนครับ
แลกซื้อ
ใช่ครับ
ราคาพิเศษครับ
อ่ะฮะ
เหลือเท่าไหร่นะครับ
เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเอง
ครับเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น
นะฮะสำหรับตัวไมค์ตัวนี้
ครับจากราคาเต็ม สามพัน
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าร้อย ครับ
บาท
ครับผม
ตรงนี้นะสำหรับตัวนี้นะใช่ก็คือใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับรุ่นนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะสำหรับที่
สาวๆครับ
BIG Camera ของเรา
ครับ
ตรงนี้แล้วก็นะครับจะเข้ามาถึงอีกตัวหนึ่งเป็นตัวเล็กนะครับแต่ว่าตัวนี้จะอยู่ใน
ครับ
rate ราคาที่เป็น
สามหมื่น
สามหมื่นเหมือนกัน
ครับ
นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัว อาร์ เอ็กซ์ ร้อยครับพี่เอ๊ะ
ครับ
ไม่พูดถึงไม่ได้ที่ลูกค้าถามเมื่อกี้ครับ อาร์ เอ็กซ์ ร้อย Mark เจ็ด
อ๋อใช่ใช่
ตั้งแต่ในเรื่องของตัวที่เป็นความละเอียด
ครับ
ของตัว อ่าวิดีโอที่ได้ถึง
ครับ
สี่ เค เลย
ครับผม
อ่าแล้วก็อย่างพวกการถ่ายพวก slow motion ที่
Slow motion
ที่เขาบอกว่าทำได้สูงถึงพันเฟรมพวกนี้อ่าแล้วก็ในเรื่องของตัวเลนส์ซูม
ครับผม ครับ
ตัวนี้ที่ซูมถึง สิบ เท่า
ครับ
นะจากรุ่นก่อนอันนี้ตั้งแต่ตัว Mark ห้า เอ ลงไปเนี่ยเขาจะเป็นเลนส์ช่วงซูม
ครับ
สาม เท่า หรือว่ายี่สิบสี่สิบใช่แต่นี่คือ
ครับเลนส์ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ ครับ
ยี่สิบสี่ สองร้อย
สองร้อย
นอกจากว่าฟังก์ชันเด่นที่มันตัว body เล็กแล้วเนี่ย
ครับ
ที่มันเกิดมาแบบเหมือนกับคนที่ทำ vlog สาย vlog เลยนะ
ครับ
ตัวนี้นะที่สำคัญอย่างตัวจอที่ flip ขึ้นมาได้นะครับมีช่องมองภาพอ่าเขาเรียกเป็นช่อง viewfinder อ่ะพี่เราเปิดขึ้นมาให้ดู
ครับ ครับมีช่องมองภาพด้วย ครับผม
ตรงนี้ครับ ตรงนี้นี่ข้อดีของช่องมองภาพครับพี่
ครับ
อืม
เวลาเราถ่ายในที่ อ่า แดดจัดๆ หรือว่ามีสิ่งที่มันสะท้อนแสงเยอะ เช่นหิมะอย่างนี้ครับ
ครับ
เพราะเรา เราจะมอง แอล ซี ดี ไม่เห็น
อ่า
ครับ เราวัดแสงไม่ถูก ตรงไหนมันจะสว่างมากหรือมืดมาก ตรงนี้เรามองไม่รู้อะครับ ตัว Viewfinder ช่วยเราได้
ใช่ครับผม
ครับ
นะครับถ้าเกิดการจับผ่านตัวช่องมองเนี่ย
ครับ ครับ
อ่าในอันนี้เราพูดถึงในเรื่องของภาพนิ่งนะ
ครับ
มันจะดูให้การถืออ่ะมันกระชับ
มาได้อารมณ์ด้วยได้อารมณ์การถ่ายรูป
ใช่ครับ อืม
ผมว่าตัวนี้ครับ อ่า มันเป็นกล้องสำรองได้
ในเมื่อราคาตัวที่อ่า ไอ เอ็กซ์ ร้อยครับมันจะอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ครับ
นะครับผมแล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เมื่อกี้ลูกค้าถามเข้ามานะครับสำหรับตัว
ครับ
Canon ตัว
อี โอ เอส
อี โอ เอส เอ็ม
เอ็มหก
หก Mark ทู
ครับผม
อ่าตัวนี้ครับ
ครับ
อ่าตัวนี้นะครับได้ขึ้นชื่อว่าเป็นตัวที่ออกแบบมาเพื่อทำ vlog เลย
ครับ
นะนะครับพี่แอะเพราะว่าในส่วนที่เป็นตัวไฟล์วิดีโอเขาได้ถึง
ครับ
สี่ เค เลยนะครับ skin tone แทบจะไม่ต้องไปทำอะไรมันเพิ่มเลยนะพี่แอะครับ
ครับผม
ตัวนี้นะฮะอยากได้มิติภาพที่หน้าชั้นหลังเบลอนะครับก็จะมีเลนส์ที่เป็นตัว ยี่สิบสอง มิล เอฟสอง
ครับ
ตัวของเขาเป็นเลนส์แพนเค้กบางๆเอง
ครับ ครับ
ที่ใช้ทำงานแล้วก็มีตัวเลนส์ที่เป็นพวกที่ผมบอกว่าเป็นเลนส์ซิกมา
ครับ
อ่าเป็นเอฟ
เอฟหนึ่งจุดสี่ครับ
หนึ่งจุดสี่ มีหลายระยะให้เลือกใช้งาน
ครับ
ที่เป็น M mount โดยตรงเลย
ครับ
อ่าหรือจะเป็นค่ายที่เป็น Tamron ที่เป็นเลนส์อเนกประสงค์
ครับ
อย่างตัว สิบแปด สองร้อย
ครับ
อ่าอันนั้นก็มีออกมารองรับสำหรับกล้องตัวนี้
ใช่ครับ
ที่พูดมาหลายๆรุ่นเนี่ยตัวนี้ถือว่าเป็นกล้องที่ในราคาเนี่ย สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ครับ
ถือว่าออกแบบมาแล้วก็การใช้งานที่คุ้มมากๆในเรื่องของราคาแล้วก็เรื่องของคุณภาพด้วย
ครับ ครับที่สำคัญ skin tone ก็สวย
ใช่
ครับ
ครับผมโอเคตรงนี้ตัวราคานะครับอยู่ที่เรท ห้าหมื่น หรือว่า ห้าหมื่นอัพผมให้ราคาเดี๋ยวราคานี้
สี่ ครับ ครับ
นะครับผมอ่าห้าหมื่นอัพเนี่ยก็
เพราะว่า รวมเลนส์
ตัว Olympus อี เอ็ม ห้า Mark สาม
ครับ
ตัวนี้จริงๆนะครับเป็นกล้องที่ถ่ายวิดีโอค่อนข้างจะดีครับ
โอ้ตอนนี้ผมก็ชอบเหมือนกัน
ทั้งตัวกล้องที่มีจอหมุนออกมาด้านข้าง
จอ flip ได้
จอ flip ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็เนี่ยครับจอที่ flip ออกมาด้านข้างนี้ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็มีช่องต่อไมค์นะครับ
ครับ
ตรงนี้อ่า
ครับ
ตรงนี้ช่องต่อไมค์ให้เลย
ครับผม
นะครับ ที่สำคัญรุ่นนี้ยังมีระบบที่เป็นเขาเรียกว่า Clean เอช ดี เอ็ม ไอ
ครับ
คนที่จะเอาไปทำ live stream เนี่ย
ครับ
ได้นะครับผม
เพราะเมื่อกี้ผมหาฟังก์ชันอยู่นานอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ แล้วที่เห็นอยู่เนี่ยครับ
<laughs>
ที่เห็นผมติดอยู่เนี่ย เมื่อกี้ที่เราทำการเดินไลฟ์มานะครับเป็น
ครับ ครับเฉลยเฉลยครับ
ใช่ครับ กล้องที่ใช้ก็คือกล้องตัวนี้ครับ
ตอนเปิด ครับผมตอนเปิดงาน
ได้โดยถือโดยไม่ได้ใช้กันสั่นเลยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ใช้กันสั่นไม่ใช้ไม้
ครับ ครับผม
gimbal เลย
ครับ
ใช้กันสั่นในตัวของกล้องเอง
ครับผม
เราสามารถเดินเข้ามาแล้วก็ภาพแบบนิ่งๆเนียนๆเลยโอลิมปัสตัวเนี้ย
ครับ ครับ นี่มา มาแล้วครับ
มาแล้วครับ
มาแล้ว
ถูกต้องเลยนะครับ ตัวนี้นะถ้าเป็นพร้อมเซตเลนส์นะครับ ตัวนี้ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
เก้าร้อยเก้าสิบครับ
อ่าเป็นตัวชุดเลนส์ที่เป็น สิบสอง สี่ห้า
ครับ เป็นเลนส์ตัวใหม่ครับ
ถูกต้องครับ เอฟ สี่ด้วย
กันฝุ่นกันละออง
ใช่ คือคุณสมบัติ
เป็นเลนส์เกรดโปรไหมครับ
เป็น Pro ครับมันมันเป็นถ้าเป็น
ครับ
เอฟ สี่ อ่ะมันเป็นเลนส์ Pro
ครับ
ตรงนั้นนะครับที่สำคัญผมมองว่าตัวกล้องนะครับ ถ้าเกิดมันมี weather seal นะครับพี่เรื่องของการการอุณหภูมิ
ครับ
การละอองการฝุ่นได้เนี่ย
ครับ
มันทำให้การใช้งานทุกสภาพอากาศของเราเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องห่วงไง
ใช่ใช่ครับดูแว็บเดียวเหมือนกับ
ตรงนี้อ่า
สิบสองสี่สิบ
ใช่ครับ
แต่มันเล็กกว่า
อ่าใช่ครับผมต้องบอกเลยว่าตัว
ครับ อืม
อี เอ็ม ไฟว์ Mark ทรี ตรงเนี้ย
ครับ
ถ้าใครกำลังมองหากล้องที่ดีๆ ตัวนี้แนะนำเลย
ครับผม
อ่าครับผม แต่ก่อนที่จะไปกล้องอีกตัวหนึ่งนะครับพี่
ครับ
ผมว่าผมต้องเปิดวิดีโอแล้วแหละตัวนี้
อ๋อ
เพราะว่า
ครับ
ที่บอกว่าพี่แอ๊ดได้เอาไป
ไปถ่าย
เขาเรียกครับอ่าไปลองทำ vlog เมื่อวานได้โจทย์มาปุ๊บตอนเย็นพี่แอ๊ดไปเลยครับ
ครับ
ตรงนี้
ก็ผมไม่เคยทำ vlog เลยนะครับ มันเป็นครั้งแรก
อ่า
เดี๋ยวเอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟัง
ใช่ครับผม โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดวิดีโอก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งอ่า
สวัสดีครับ ก็พอดีผมได้โจทย์มาหนึ่งโจทย์ ให้ถ่าย vlog นะครับ เพื่อที่จะเอาไปเป็นตัวอย่าง ก็หาสถานที่ที่เคยไปถ่ายรูปมาครับ ก็จะเป็นย่านเยาวราชนะครับ ผมไม่ได้ใช้ gimbal เพราะว่ากล้องมันจะมีกันสั่นอยู่แล้ว แล้วก็ใช้ไมค์เป็นก็ไมค์ก็จะเป็น wireless Saramonic อ่า เซต บี วัน แล้วก็ใช้ shotgun นิดนึงเพื่อเก็บเสียง ambient เราได้สถานที่แล้ว ทีนี้ไปกันเลยครับ ไป
เป็นไงบ้างครับพี่ฮะไปเมื่อวานได้มาเยอะเลยครับ
ครับ อ๋อ ก็เราเตรียมอุปกรณ์ไปแค่นิดเดียวเนาะบอกกล้อง
ครับ
Sony หกพันหก แล้วก็เลนส์
ครับ
สิบแปด ร้อยสามสิบห้า
อ่ะฮะ
ครับ แล้วก็ไมค์ที่เป็น wireless ของ Saramonic แต่ว่าประสบการณ์ที่ได้ก็คือเอ่อไมค์ไมค์ที่ใช้ครับช่วงแรกๆก็จะเป็นไมค์
ครับ
wireless ก็เสียงมันจะชัดหน่อยนึง แต่ถ้ามีเสียงแทรกเข้ามาก็จะเป็นพวกไมค์ shotgun
ใช่ครับ เพื่อแค่เก็บเสียง ambient ใช่ครับผมบรรยากาศ
ก็จะเก็บบรรยากาศ ครับผม แล้วก็เลนส์ สิบแปด ร้อยสามสิบห้า สังเกตดูว่าพอลาเวลาเราโฟกัสใกล้ๆ ข้างหลังก็เบลอเบลอได้เหมือนกันนะ
ก็พี่กำลังจะบอกว่าที่เอาไปใช้งานก็คือเป็นเซตนี้เลยนะครับเป็นเป็นชุดอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไมค์ตัวนี้นะครับเป็นตัวเซตที่เป็นราคา
ชุดชุดชุดนี้ชุดนี้เลยครับ ครับ
ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทตัวนี้เลย
ครับ ครับผม
นะครับ เป็นตัวชุดที่เราจัดโปรโมชั่นก็คือพร้อมเลนส์สิบแปดร้อยสามสิบห้า
ใช่ตัวนี้เลยครับ
เลย
ครับผมเป็น
อ่าแสดงว่า depth มันก็สวยนะครับผมเมื่อกี้ที่เรา
สวยครับสีก็สวยครับ
ใช่ครับ สีสวยโฟกัสเร็วด้วย
โฟกัสเร็วครับ แล้วก็
อ่า
มีอย่างเดียวที่ผมขาดไปคือไฟ
อ่าครับ
ไฟ ไฟดวงเล็กๆอ่าใช่เปิดหน้าครับสำคัญนะเวลาถ่ายกลางคืน
ถูกต้องเอาไว้เปิดหน้าเราเวลากลางคืนอืม ใช่ครับตัวนี้สามารถใช่เซลฟี่ได้นะครับ
ครับแนะนำเลย
ที่พี่เห็นหน้าตัวเองก็คือจอเซลฟี่ขึ้นมาได้
เซลฟี่ได้ครับ ครับผมมองตัวเองได้ สิ่งสำคัญเหมือนกันครับ
อืม
จอ แอล ซี ดี ที่ flip ได้ครับ
ใช่ ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับ งบเกิน ห้าหมื่น ก็จริง แต่ว่ามันได้เลนส์ที่คุณภาพดีมาเลย
ครับ
แต่ว่าตัวนี้เป็นกล้องที่
ใช่
recommend อีกตัวหนึ่งที่เจ๋งจริงๆนะครับพี่เอ
ครับ
โอเค
แบตเตอรี่ก็ก้อนใหญ่ครับ
ใช่ครับผม
แบตเตอรี่ถ้าถ่ายภาพนิ่งอะครับ มอง แอล ซี ดี ก็ประมาณ แปดร้อย แปดร้อยสิบลูก
ใช่ครับ
แต่ถ้ามองช่องมองภาพก็อยู่ประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ
ครับผมโอเค
ครับ กิ๊ก
นะครับผมสำหรับวันนี้ที่เราคุยกันมา
ครับ
recommend กล้องมาหลายรุ่นแล้วครับพี่แอ๊ะ
กล้อง BIG Camera ประกันศูนย์ทุกตัว
ใช่ครับ
แล้วก็มี Specialist ให้คำแนะนำครับ ทั่วทุกภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคตะวันออก ตะวันออกเฉียงเหนือ และก็ภาคกลาง และปริมณฑลโรงเรียนสถานศึกษาท่านใดที่มีความสนใจในเรื่องของอุปกรณ์ในการไลฟ์
ครับผม
ครับ BIG Camera ยินดีครับให้คำแนะนำได้ครับ โทรเข้ามาหรือว่าสอบถามเข้ามาได้เลยครับ ยินดีให้บริการ